เอาต่อไปเชิญ ตั้งใจ ตรวจน้ำรับพร วันศุกร์ เพื่อความสุขความเจริญ ยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัตติตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนระโสยะถามะนิ โชติระโสยะถา
สัพพิติโย
วิวันทันตุสัพพะโร โค เวนัสตุมัน
เทภวันวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวันทนาสีลิสเนจังวันตาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวันทันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง
ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ
เอวะตวาย
ยานามาทายานามันธนายานาวิภูสนายา ยาวะเทวะอิมาสกายาสถิติยายาปนายา วิหิงสุปรติยาพระมจาริยานุกหายา
อิ
ติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิ
ย
ยาตราจะเมภเวสติอนวัจตาจะพาสุวิหาโลจาติ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวะ พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปะฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สัทธา ยะสถานิตุมเหกรังมัญญาธา
วันพระวันอาทิตย์บ้านพี่น้อยเป็นมาทอดเทียน แล้วก็ส่งข่าวบอกลูกบอกหลานงานเริ่มวันที่ยี่สิบหกตุลา ฮอดวันที่ยี่สิบเก้าตุลามาใส่บาตรยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็ฟังวีรพงษ์วงศ์ศิลป์ ยี่สิบหกกะ ยูกิไหทองคำ ยี่สิบเจ็ดกะอีสานออนซอนศิลป์ ยี่สิบแปดนอน ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้ากะวีรพงษ์วงศ์ศิลป์ศิลปินภูไทย สามสิบกะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อ เตรียมเงินไว้แต่ไปฟ้อนหน้าห้านผู้มัก เอากระดับแนวไปขางเลยละ เอาบุญออกพรรษา